เทศบาลนครแม่สอดร่วมกับมหาวิทยาลัยนเรศวรจัดการเรียนรู้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมโดยใช้ระบบนวัตบวรเป็นฐานการเรียนรู้ เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกเกี่ยวสายไฟฟ้าทำให้เสาไฟฟ้าหักและไฟฟ้าดับในพื้นที่เทศบาลนครแม่สอดและรถยนต์หลายคันได้รับความเสียหาย เกิดอุบัติเหตุรถกระบะบรรทุกผลไม้เสียหลักแหกโค้งประสานงากับรถกระบะแล้วชนเข้ากับรถจักรยานยนต์มีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า10ราย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ เทศบาลนครแม่สอดร่วมกับมหาวิทยาลัยนเรศวรจัดการเรียนรู้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมโดยใช้ระบบนวัตบวรเป็นฐานการเรียนรู้ค่ะ
ที่ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเป็นประธานเปิดการจัดการเรียนรู้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมโดยใช้ระบบนวัตบวร ไอคอเป็นฐานการเรียนรู้ใช้ประเด็นการจัดการขยะเป็นสื่อผ่านการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องโดยมีว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครรองนายกเทศมนตรีเป็นผู้กล่าวรายงานและการจัดการเรียนรู้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมโดยใช้ระบบนวัตบวรไอคอเป็นฐานการเรียนรู้ใช้ประเด็นการจัดการขยะเป็นสื่อผ่านการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในครั้งนี้เป็นความร่วมมือภายใต้ข้อตกลงความร่วมมือ ของสำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติ เทศบาลนครแม่สอด และมหาวิทยาลัยนเรศวร โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจเกี่ยวกับวัตถุประสงค์เป้าหมายของโครงการ และเพื่อวางแผนการดำเนินกิจกรรม กำหนดแนวทางและบทบาทการดำเนินงานร่วมกัน โดยมีผู้อำนวยการสถานศึกษา และคณะครูโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ด้วย
การประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก และคณะทำงานขับเคลื่อนนโยบาย เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากระดับตำบล ครั้งที่ 4 ประจำปี 2558 ค่ะ
เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2558 เวลา 13:30 น.ที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมชั้น 4 สำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก มอบหมายให้ นายสุทธาสายวานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานในการประชุม คณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก และคณะทำงานขับเคลื่อนนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากระดับตำบล ครั้งที่ 4 ประจำปี 2558 โดยที่ประชุมได้กล่าวในประเด็น ความก้าวหน้าของคณะทำงานบริหารจัดการที่ดินราชพัสดุ การจัดงานโอท็อปสานสัมพันธ์2แผ่นดิน ระหว่างวันที่ 10 มกราคม 2559 ที่จังหวัดเมียวดี การแต่งตั้งคณะทำงานเสริมสร้างความสัมพันธ์เมืองพี่เมืองน้อง ระหว่างแม่สอดและเมียวดี เพื่อรองรับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก การสร้างความเข้มแข็งประชารัฐให้เข้มแข็งตามโครงการสร้างเจ้าสัวน้อย SME โดยสำนักงานจังหวัดจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 14-16 มกราคม 2559 และกิจกรรม 9 วันหรรษาพาสนุกแบบสุขๆ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2559 นี้อีกด้วย รวมทั้งรายงานการดำเนินการของคณะทำงานระดับตำบลประกอบด้วย ตำบลแม่กุ ตำบลแม่ปะ ตำบลแม่กะสา ตำบลพระธาตุผาแดง และตำบลมหาวัน ทั้งนี้เป็นการเพิ่มศักยภาพของคณะทำงานระดับตำบล เพื่อเป็นเวทีเสนอและแลกเปลี่ยน ทำความเข้าใจในการจัดการของพื้นที่ พร้อมทั้งนำไปชี้แจงให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบต่อไป
คณะศึกษาดูงานจากศูนย์เศรษฐกิจการลงทุนภาคที่ 6 BOI สุราษฎร์ธานี เดินทางมาศึกษาดูงาน เขตเศรษฐกิจพิเศษตากค่ะ
ที่ห้องประชุมโกเมนชั้น 3 อาคารสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมสมาชิกสภาเทศบาล ผู้อำนวยการกองงานและแผนงาน เจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลนครแม่สอด ให้การต้อนรับ นายพัลลภบุญสิริ ผู้อำนวยการศูนย์เศรษฐกิจการลงทุนภาคที่ 6 และคณะที่เดินทางมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อนำคณะมาศึกษาดูงาน จุดแข็ง และสถานการณ์การลงทุนเขตเศรษฐกิจพิเศษตาก โดยชายแดนของประเทศไทย ฝั่งอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนั้น ถือว่าเป็นประตูฝั่งตะวันตกที่สำคัญเป็นอย่างมาก ต่อการขยายตัวเศรษฐกิจของประเทศไทย ไปยังเมียนมาและอินเดีย เพราะเป็นเส้นทางการขนส่งที่สะดวกที่สุดที่จะสามารถเข้าไปยังกรุงย่างกุ้งเมืองเศรษฐกิจสำคัญของเมียนมา คาดว่าหากการลงทุนและปรับปรุงด้านโครงสร้างพื้นฐานมากขึ้น โดยเฉพาะระบบการขนส่งจะทำให้ประตูของไทยฝั่งแม่สอด สามารถขยายตลาดสินค้าของไทย ไปยังอินเดียและยุโรปได้ในอนาคตอันใกล้ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของประเทศอินเดียที่ได้มีการเปิดเผยเดินหน้าโครงการ สร้างถนนยาว 3,200 กิโลเมตร เชื่อมเมืองโมเรในรัฐมณีปุระของอินเดียเข้ากับอำเภอแม่สอด จะทำให้มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้นถึง 60% จึงทำให้ในปัจจุบันมีนักลงทุนสนใจเข้ามาลงทุนในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษตากมากขึ้นอีกด้วย
เกิดอุบัติเหตุ รถบรรทุกเกี่ยวสายไฟฟ้าทำให้เสาไฟหักและไฟฟ้าดับในพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด และรถยนต์หลายคันได้รับความเสียหายค่ะ
ที่บริเวณหน้าศูนย์บริการมิตซูบิชิวงเวียนใหญ่ ถนนสายแม่สอดถึงอุ้มผาง เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สอด ได้รับแจ้งว่ามีรถบรรทุกเกี่ยวสายไฟฟ้าทำให้เสาไฟฟ้าหักและมีรถยนต์เสียหายหลายคัน จึงได้ประสานหน่วยกู้ภัย เร่งลงที่เกิดเหตุ และเร่งประสานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาแม่สอด เร่งตัดกระแสไฟฟ้า โดยในที่เกิดเหตุพบเสาไฟฟ้าหักหลายต้น และสายไฟฟ้าตกพาดอยู่บนถนน เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่า รถบรรทุกที่กำลังมุ่งหน้าไปทางอำเภอพบพระ เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุ สิ่งของที่บรรทุกมาด้วยที่อยู่หลังรถ ซึ่งมีความสูง ได้เกี่ยวกับสายไฟที่อยู่ด้านบน จนทำให้ของตกลงมา และเกี่ยวเอาสายไฟฟ้าตกลงมาด้วย และเสาไฟฟ้าหักโค่นไปหลายต้น โดยมีรถที่จอดอยู่บริเวณหน้าศูนย์บริการมิตซูบิชิได้รับความเสียหายไปหลายคัน และเป็นเหตุให้ไฟฟ้าดับ เป็นวงกว้างในเขตเทศบาลนครแม่สอด โดยเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า ได้ทำการเก็บกู้ซากเสาไฟฟ้าและจัดการตั้งเสาใหม่ใช้เวลาดำเนินการกว่า 8 ชั่วโมงจึงแล้วเสร็จสำหรับความเสียหายทางเจ้าหน้าที่จะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
เกิดอุบัติเหตุรถกระบะบรรทุกผลไม้เสียหลักแหกโค้งประสานงากับรถกระบะแล้วชนเข้ากับรถจักรยานยนต์มีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า 10 รายค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าร้อยตำรวจโทสุชาติปัญญากุลพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพบพระรับแจ้งมีอุบัติเหตุหมู่จึงประสานเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลอำเภอพบพระจังหวัดตากและอาสากู้ภัยพายัพต้องเร่งนำกำลังทีมแพทย์พร้อมรถอุปกรณ์ตัดถ่างและรถกู้ชีพเดินทางไปที่ถนนสายแม่สอดถึงอุ้มผางช่วงหลักกิโลเมตรที่ 33 บ้านห้วยนกแลหมู่ที่ 9 ตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตากหลังรับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์ชนประสานงากันมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากเมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงที่เกิดเหตุพบรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าตอนเดียวสีบรอนเงินหมายเลขทะเบียนบใบไม้ททหาร 7407 ตากบรรทุกผลไม้สดมาเต็มคันจอดกีดขวางอยู่กลางถนนสภาพรถพังยับเยินโดยมีนายชลวีแซ่ม้าอายุ 18 ปีชาวไทยเชื้อสายม้งที่เป็นคนขับถูกแรงกระแทกอัดติดคาพวงมาลัยรถหน่วยกู้ภัยต้องรีบใช้เครื่องตัดถ่างทำการงัดร่างออกจากซากรถขณะนี้อาการยังสาหัสขณะที่อีกฝั่งถนนห่างไปประมาณ 4 เมตรพบรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าสีดำ 4 ประตูหมายเลขทะเบียนกไก่คควาย 7346 ตากสภาพรถด้านหน้าพังยับเยินภายในรถพบร่างของผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นคนไทยชนเผ่ากะเหรี่ยงจำนวน 5 รายนอนจมกองเลือดอยู่ภายในซากรถหน่วยแพทย์กู้ชีวิตต้องรีบช่วยกันนำร่างของผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดออกจากซากรถและทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นบนถนนนอกจากนี้ยังพบรถจักรยานยนต์ถูกชนพังเป็นเศษเหล็กอีก1คัน ซึ่งทำให้คนขับจักรยานยนต์ที่เป็นหญิงสูงอายุได้รับบาดเจ็บสาหัส1ราย หลังการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้ว เจ้าหน้าที่จึงได้รีบนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บรวมทั้งหมด7ราย โดยมีอาการสาหัส3ราย ส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลพบพระอย่างเร่งด่วน จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่านายชลวีได้ขับรถยนต์ที่บรรทุกผลไม้มาเต็มคันด้วยความเร็ว เพื่อจะนำไปส่งให้ลูกค้าในตลาดสดเขตอำเภอพบพระ เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุ ซึ่งเป็นถนนกว้าง4เลนใหญ่ และเป็นทางโค้งลาดชัน รถได้เสียการควบคุม แหกโค้งพุ่งข้ามเลน ไปชนกับรถยนต์กระบะที่วิ่งสวนทางมาอย่างแรง ก่อนรถจะหมุนไปชนกับรถจักรยานยนต์ของหญิงสูงอายุที่วิ่งตามมาอีก1คัน ส่งผลทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บรวม7ราย และมีอาการสาหัสถึง3ราย
ศูนย์เศรษฐกิจการลงทุนภาคที่ 1 เชียงใหม่และพิษณุโลก จัดสัมมนา สิทธิประโยชน์ BOI ตามนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษชายแดนจังหวัดตากค่ะ
ที่ห้องประชุมโรงแรมเซ็นทราแม่สอดฮิลรีสอร์ท ศูนย์เศรษฐกิจการลงทุน สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนภาคเหนือ จัดสัมมนา สิทธิประโยชน์ BOI ตามนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษชายแดนจังหวัดตาก โดยนายสมชัยหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตาก มอบหมายหน้าที่ให้ นายสมบูรณ์สิริเวช ปลัดจังหวัดตาก เดินทางมาเป็นประธานเปิดการสัมมนา และนายศักดิ์ชัย เหลือสถิตกุล ผู้อำนวยการศูนย์เศรษฐกิจการลงทุนภาคที่ 1 เชียงใหม่และพิษณุโลก เป็นผู้กล่าวรายงาน และมีหน่วยงานภาครัฐ เอกชน ภาคการเงินการธนาคาร และผู้ประกอบการเจ้าของกิจการในพื้นที่จังหวัดตาก เข้าร่วมการสัมมนาในครั้งนี้กว่า 100 คน การเปิดการสัมมนาการส่งเสริมการลงทุนในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดตากครั้งนี้ เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ยุทธศาสตร์การส่งเสริมการลงทุนใหม่ โดยเฉพาะในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษชายแดนในพื้นที่จังหวัดตาก ความพร้อมของจังหวัด เพื่อรองรับการค้าการลงทุน การพัฒนาอุตสาหกรรม โดยเฉพาะอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อม การเข้าถึงสินเชื่อของผู้ประกอบการ SME ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา มูลค่าการค้าชายแดนของไทยกับประเทศเพื่อนบ้านทั้ง 4 ประเทศ มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยมีมูลค่าค้าขายต่อปีมากกว่า 1 ล้านล้านบาท และมีแนวโน้มการขยายตัวมากขึ้น โดยเฉพาะภายหลังการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในสิ้นปี 2558 นี้ ปัจจุบันธุรกิจประเภท ศูนย์กระจายสินค้าและอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานจำนวนมาก และสะดวกในการกระจายสินค้าไปยังประเทศเพื่อนบ้าน รวมทั้งนำเข้าสินค้าต้นน้ำจากประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม นักลงทุนที่เข้าไปลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษ นอกจากได้สิทธิประโยชน์ด้านภาษีอากรที่มากกว่า การประกอบธุรกิจ หรือการลงทุนในพื้นที่ทั่วไปแล้ว ยังได้รับการผ่อนผันให้มีการใช้แรงงานต่างด้าว ไร้ฝีมือได้ด้วย จังหวัดตากได้มีการเตรียมความพร้อมเพื่อการเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษมาแล้วหลายปี โดยมีการขยายเส้นทางถนนหลวง และขยายถนนย่อยไปยังหมู่บ้าน มีสะพานเชื่อมต่อถึงประเทศเพื่อนบ้านหนึ่งแห่ง และกำลังก่อสร้างอีกหนึ่งแห่ง มีด่านศุลกากรเพื่ออำนวยความสะดวกการค้าการลงทุน มีการจัดตั้งศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ หรือที่เรียกว่า One Stop Service หรือ OSS ปัจจุบันจังหวัดตากมีผู้ประกอบการที่เป็นผู้ได้รับการส่งเสริมการลงทุนจำนวน 18 โครงการ เงินลงทุน 5,746 ล้านบาท ส่วนใหญ่เป็นกิจการอุตสาหกรรม ผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูป กิจการเหมืองแร่ กิจการผลิตไฟฟ้า การสัมมนาในวันนี้ มีการบรรยายเกี่ยวกับมาตรการและนโยบายส่งเสริมการลงทุนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก การเสวนานักลงทุนได้อะไร
ชมรมผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุ่ง จัดประชุมประจำเดือนธันวาคม เดินหน้าส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุค่ะ
ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับศูนย์สาธารณสุขชุมชนโรงพยาบาลแม่สอด ร่วมกันจัดการประชุมผู้สูงอายุประจำเดือนธันวาคม ให้กับชมรมผู้สูงอายุชุมชนประชารักษ์ที่ทำการชุมชนบ้านทุ่ง เขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยนายปัญญาธัญพิพัฒน์หัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุ่ง พร้อมนางบัวไหลบุญส่ง รองประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด นายอนันต์จีคีรี ที่ปรึกษาชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด นางโสภิตกุลโรจน์วิจิตรหัวหน้ากลุ่มสตรีแม่บ้าน และกลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน ได้นำสมาชิกผู้สูงอายุ ร่วมกันจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพประจำเดือน เพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพ ให้แก่ผู้สูงอายุ ในเขตพื้นที่ชุมชนเมือง ให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์สังคมและจิตใจ โดยกิจกรรมในช่วงเช้าของวันนี้ ได้มีการตรวจวัดความดันโลหิตสูงจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขโรงพยาบาลแม่สอด จากนั้นได้ร่วมกันไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ กิจกรรมร่วมขับร้องเพลงถวายพระพร เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงเจริญพระชนมายุครบ 88 พรรษา ในวันที่ 5 ธันวาคม 2558 จากนั้นเป็นกิจกรรมร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิก เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จนสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรค และมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ตามลำดับ ปิดท้ายด้วยการรับประทานอาหารกลางวันด้วยกัน
หน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ 4 จัดกิจกรรม สานสัมพันธ์สื่อมวลชนในพื้นที่ 5 อำเภอชายแดนจังหวัดตากค่ะ
ที่ร้านอาหารนัดพบ พันเอกโสพลนันทสุวรรณ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ 4 จัดกิจกรรมสานสัมพันธ์สื่อมวลชนในพื้นที่ 5 อำเภอชายแดนจังหวัดตาก โดยมีสื่อมวลชนในพื้นที่ ทั้งสื่อโทรทัศน์ สื่อวิทยุ สื่อหนังสือพิมพ์ ที่อยู่ในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กว่า 30 คน การจัดกิจกรรม พบปะเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกัน และประสานประโยชน์ในการปฏิบัติงานในพื้นที่แบบบูรณาการร่วมกัน โดยพันเอกโสพลนันทสุวรรณ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ 4 ได้กล่าวต้อนรับ และแสดงความยินดีที่ได้พบปะสื่อมวลชนในพื้นที่ในครั้งนี้ โดยได้กล่าวถึงนโยบายในการปฏิบัติงานในพื้นที่ 5 อำเภอชายแดน ที่ยินดีจะทำงานประสานร่วมกันไปกับสื่อในพื้นที่ และยินดีที่ได้ร่วมงานกันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา และอวยพรเนื่องในโอกาสปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึง จากนั้นพันเอกกฤษพันธสา ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่ 35 ก็ได้ร่วมพบปะกับสื่อมวลชน ที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย จากนั้นนายอำนาจยุวพันธ์ก็ได้เป็นตัวแทนของสื่อมวลชน ในพื้นที่ 5 อำเภอชายแดนจังหวัดตาก กล่าวขอบคุณหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ 4 ที่ได้จัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้น และอวยพรเนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึง
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวในช่วงนี้กันแล้วนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา 21 นาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอด ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ